โอเคครับ สวัสดีช่องเจนฟี่ CHANNEL วันนี้เราจะมาทำผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองกันนะครับ
ต่อไปเราก็จะใส่เป็นพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ลงไปผัดนะครับ ใส่ลงไปผัดนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ ผัดได้หอมได้ที่ต่อไปเราก็ใส่ไก่นะครับ ลงไปผัดให้เข้ากันนะครับ ไม่ค่อยชัดเลยไฟ ขอไฟหน่อย โอเค นะครับ เราจะใส่น้ำเปล่าไปแล้ว ตอนนี้เราจะใส่เป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ดอง ได้อะหน่อไม้ดอง ชอบหน่อไม้เยอะ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยครับ ผงชูรส รสดี รสดี เฮ้ย ไม่ใช่ น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาล 1 ช้อนพอ แล้วก็รสดีครับ ซอสฝาเขียว ขึ้นจานเลยนะครับผม นี่ครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ